อั่งเปา ยิ้มหวานหน่อย
จริง
ชอบไหมคะ
ชอบ เอาไปขนมตัวไหน
แม่ถ่ายวิดีโอให้หนู
จริง จริง
สวยไหม แม่ถ่ายวิดีโอให้นะเนี่ยหนูได้อะไรมาเมื่อกี้เนี้ย
สวย โอ้ที่หมูน่ะ
ที่หมุนน่ะเหรอชอบไหม
ชอบ
เปากำลังขี่อ่ะเปากำลังขี่อะไรคะกวางน้อยใช่ไหม คะ เปากำลังขี่กวางน้อย เปายิ้มหวานหน่อย สนุกไหม ชอบไหม
Please
อ้า
type here.
จบแล้วบ๊ายบายหน่อยเปาเปาบ๊ายบาย จบแล้วค่ะ บ๊ายบายหน่อย โอเคจบแล้วลูก หมดแล้วเก็บไข่เก็บไข่ไดโนเสาร์มา